มาครับ รับชมกับ Toyota Hilux Vigo สวยๆ แบบนี้ รอคุณอยู่นะครับ เป็นเจ้าของ สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบตัวรถกันก่อนนะ กับ Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี 2010 นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบตัวรถกันก่อน ก็ สีดำนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ มีริ้วรอยบ้าง ตามภาษาสีดำเลย แต่รถ ได้บาง นะครับ บางนะครับตะคงตะเข็บลูกลงลูกยางอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ Prerunner ปี 2010 แท้นะครับ2010 นะครับ ตัวของ 2010 เลยริ้วรอยมีบ้างนะครับบอกไว้ก่อนตำหนิมีลักยิ้มบ้างนะครับ ต้องบอกก่อน แต่ว่าโดยรวมสีฉ่ำนะครับ สีฉ่ำแต่ริ้วรอยมีบ้างบอกไว้ก่อนมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอคนรับได้ ขอคนรับได้นะครับ ตอนนั้นก็ รถได้บางตรงนี้นิดนึงนะครับ บางๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบตัวรถเดี๋ยวผมรายงานหมดเลยเนาะอ๋อแล้วก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีรอยบุบนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ นอกนั้นก็ฉ่ำหลังคาฉ่ำฝากระโปรงฉ่ำ เดี๋ยวดูรอบตัวรถภายในนะครับ เบาะ คุมเบาะหนังคุมให้ใหม่นะครับ หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะครับ คอนโซลไม่มีช้ำนะครับ อันนี้เจ้าของเคยเปลี่ยนพวงมาลัยมานะต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่ามันไม่ใช่ มันเป็นพวงมาลัยของวีโก้แหละครับ แต่น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ไมค์ก็มาอย่างนี้เลยนะครับ240,000เครื่องแน่นมากหลังคาขาวนะครับ เบาะหนังคุมให้ใหม่ ปักลาย Hilux Vigo นะครับ เย็บเป็นฉลุสวยเลยนะครับ ดูตอนหลังนะครับ สวย นะครับ สวย นะครับไม่ต้องพูดเยอะ สวยคือสวยครับ โอเค แม่แรงอยู่ครบนะครับ ไม่มีช้ำนะครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผมขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้ซักนะครับ ผมก็ไม่ได้ซัก มาอย่างนี้เลยนะครับ หลังคาขาวประตูไม่มีแกะ ตัวนี้เจ้าของทำเป็นหุ้มเคปล่ามาเป็นครอบเลยนะครับ นะครับ ทางหน้ากากทางไอ้นู่น หน้ากากคอนโซลนะครับ ตรงกระจกนี่เดี๋ยวเช็คกระจกกันก่อน ขึ้นลงนะครับ กระจกขึ้นลง4บานนะครับ เลขไมล์มาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องไว้เลยดีกว่าเนอะ ตัวนี้กระจกพับได้นะครับ เห็นไหมครับ จอดในที่แคบก็พับเก็บได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทไว้เลยเนอะ โอเค โอเค ทีเดียวติดไม่มีเคกครับเครื่องเกียร์ไม่มีเคกแผงประตูสวยทุกบานนะครับ ตะเข็บสวยทุกบานน็อตไม่มีแกะนะครับ ไม่ต้องกลัวสติกเกอร์อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เสาเอฝั่งขวานะครับ อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวรายงานหมดเลยเนอะให้คนไก่ได้ดูด้วย ประตูหลังฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่ต้องกลัว ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ถ่ายละเห็นผู้รับเหมามา แต่ผ่านไปแล้ว ประตูหลังสวยๆนะครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์ค ฝั่งซ้ายอยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยAL อยู่ครบนะครับ ฝากระบะ L อยู่ครบ R อยู่ครบนะครับ AR อยู่ครบ ติ่งครบนะครับ ล่องกระบะ ก็อย่างนี้เลยครับลูกลงลูกยางซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบแม็กไลเนอร์สวยนะครับ สวยเลยนะครับแต่เจ้าของเคยใส่ฝาครอบมานะครับ เจ้าของเคยใส่ฝาครอบมา อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ แต่เขาถอดออกโอเค ปิดมือเดียวได้สบายนะครับ ก็สภาพโดยรวมก็โอเคคัสซีไม่มีพ่นครับไม่ต้องกลัว เดิมๆซุ้มซอกไม่มีพ่นนะครับเดี๋ยวให้ดู เพลาขับหลังอย่างนี้เลยนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ โช้คโปรเฟนเดอร์นะครับ ร่องกระบงกระบะไม่มีพ่นนะครับ หัวน็อตยังเงาเงาอยู่เลยนะครับ มาพร้อมกับยาง มอนสเตอร์นะครับ AT ยางรัดนะครับแม็กลายหยดน้ำนะครับของคอสมิธนะครับ มากับยาง265 70ขอบ16นะครับ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คครบ ไม่ต้องกลัว ไม่มีฟั่มนะจ๊ะ รายงานให้หมด เดี๋ยวจะรีบรายงานนิดนึง เดี๋ยวเอาไปลงแอปแดงด้วย โอเคน็อตประตูฝั่งหลังไม่มีแกะนะครับ โอ้โหนี่ดึงยาก เสาเอฝั่งซ้ายไม่มีล้มนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ โอ้โห แค่บอกก็ใหม่แล้วครับจี้กันเลย ยังไม่มีใครนั่งนะเพราะว่าผมหุ้มให้ใหม่เลยคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแผงประตูสวยจัดทุกบานไม่มีรอยขีดข่วน ตะเข็บลูกยางสวยนะครับ ไม่มีบิ่นไม่มียิงใหม่นะครับไม่มีกาวเดินใหม่นะครับสวยเดิม โอเคเดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่อง สีสันนี่จะบอกไว้ก่อนนะครับมันก็มีริ้วรอยมีลักยิ้มนะครับมันเป็นสีดำนะครับแต่ผมก็ขัดให้ดีขึ้นเยอะแล้ว มาจากเจ้าของมันไม่ใช่อย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าห้องเครื่องนะครับ R อยู่ครบ แก้มขวามีขยับมานะครับทำสีนะครับแต่ซอกเซิร์กเดิมทุกอย่างนะครับติ่งยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงไม่มีขันนะครับ ไม่มีขันนะครับเครื่องไม่มีแกะมาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องเดินเงียบมากนะครับ ABS นะครับ คันหน้าเดิมนะครับ วงแหวนยังอยู่นะครับสติกเกอร์วงแหวนยังอยู่ L อยู่ครบนะครับ ติ่งไม่มีเชื่อมใหม่นะครับเพจ2010 2KD 144 แรงนะครับ ตัวนี้เป็น 2.5 144 แรง อ่ะดูกัน อ่ะเดี๋ยวเปิดไว้เลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจี้กันอย่างนี้เลยนะ ถ้าไอมีไอก็ไม่ต้องมาซื้อนะครับ ผมรายงานอย่างนี้ก่อนซอกเซิร์กสวยน็อตไม่มีขยับ นะครับฝากระโปรงสติกเกอร์แอร์อยู่ครบ นะครับโตโยต้าอยู่ครบลูกยางนิ่มๆนะครับ นิ่มๆนิ่มแต่ไม่ได้นิ่มเยอะนะนิ่มๆแข็งๆกดลงโอเค ห้องเครื่องสวยนะครับ ทุกอย่างเดินเรียบ อ่ะ เจ้าของรู้สึกว่า จะเปลี่ยนไม้ตีกลองมานะครับแร็กนะครับงงเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ลูกหมากนะครับอ่ะ ช่วงล่างดำๆอย่างนี้ ผมล้างให้แล้วนะครับ ไฟขัดให้แล้วมีตำหนิตรงนี้นะครับ บอกไว้ก่อน ได้ตัว 2.5 VN นะครับ อ่ะบันไดล้างให้แล้วนะครับ ใต้ท้องนี่โคตรสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู แชทยังอยู่นะครับ ดูข้างล่างนี่ครับ ไม่เคยพ่นนะครับ เกียร์ขาวๆนะครับ จับกล้องนี้นะโอเค ช่วงล่างล้างให้แล้วนะครับ ได้พร้อมยางปี 21 นะครับ ของ Monster นะครับ ทุกคนเคยเห็นนะครับ Monster เนี่ยสนับสนุนอะไรอยู่นะครับONE Championship นะครับ เขาสนับสนุนอยู่ลองไปดูนะครับ เลขสี่หลังนะครับ โอเค อันนี้ดังแก๊กแก๊กท่อนะครับ ท่อเขาเดินออกสองทางนะ ปลายสองทางนะครับ สภาพนี้ มีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงครับต้องบอกไว้ก่อน นะครับ นอกนั้นก็ได้สวยหมดเนอะ ภายในสวยสะอาดสะอาดมาก ผมบอกเลย ผมรื้อชงให้สะอาดมาก ไม่ต้องกลัว เห็นไหมครับ เลขไมล์มาอย่างนี้นะครับ แอร์เย็นไม่ต้องกลัว แอร์เย็นเดินนิ่งเรียบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหลังคา ไม่มีซีดนะครับ ท่านใดหาใช้อยู่กับ Toyota Vigo นะครับ สีดำดูดันไม่เกรงใจไกลพร้อมทรงหล่อๆอย่างนี้นะครับ รถอยู่อำเภอบางแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูให้ชอบก่อนนะ สำหรับคุณไกลดูวิดีโอก่อนนะครับ ชอบแล้วทักนะครับ ถูกใจแล้วมาลองนะครับ ต่อรองหน้างานเนี่ย คุยถูกคอรถถูกใจอยู่แล้วอ่ะ นะจี้กันอย่างนี้เลย อ่ะ กับสภาพนี้นะครับ กับ Toyota Hilux Vigo Prerunner 2.5 VN Turbo นะครับ รถจริงๆเป็น 2 รายชื่อนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ว่าจริงๆ เจ้าของใช้แค่คนเดียว นะครับ เจ้าของใช้แค่คนเดียว คือให้คนอีกคนหนึ่งซื้อ แต่คนที่ใช้เนี่ยคือใช้ประจำแล้วก็โอนออกให้เขาเลยแค่นั้นเอง เครดิตเขาไม่ดีตอนแรกแค่นั้นเอง อ่ะ ก็ดูสภาพก่อนนะครับ ขอให้ถูกใจนะครับ ถูกใจแล้วมาลองนะครับ คุยถูกใจมาลองนะครับ คุยถูกคอลองแล้วถูกใจเนี่ย ผมลดให้กระจุยกระจายอยู่แล้ว ราคาตั้งไว้เพื่อต่อเฉยๆนะครับ ขอคนพร้อมนะครับ รถอยู่อำเภอบางแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยนะครับ 0846486283 อาร์ต test ให้แล้วนะครับ คันนี้ขับมาจากฉะเชิงเทรานะครับ ประมาณเกือบ200กว่ากิโล ปกติทุกอย่างไม่กินน้ำมันด้วย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ